ครับสวัสดีนะครับผม อยู่กับชูลูกอีสานโคซิง <laughs> โอ้ วันนี้ก็แดดแจ่มใสครับ นี่ ฝั่งนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คัน3 เมตร ความสูงอยู่ที่ประมาณ2 เมตร ใช่หรือไม่ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ๊ะเชือกนี่เก๋ไก่จริงเลย <laughs> เอาเชือกออกอะ กดก่อนนะครับกด ต้องกด เพราะดินปั้นใหม่เราต้องกดให้เขาด้วยนะครับพี่น้อง ไม่กด มันก็ทรุดเยอะครับเวลาฝนตก ทำทางครับต้องกดอยู่แล้ว ให้มันตายลงไป งานแมคโครนะครับ ถ้ามีรถดำอยู่ด้วย พอ คลึกครื้นอยู่ ระดับตรงนี้หาย ระดับหายไปไหน <laughs> ชิบหายแล้ว ระดับเพี้ยน งานนี้มันจะ ขอเอาเป๊ะเลยนะครับ3 เมตรก็ต้อง3 เมตรเป๊ะเลย3 เมตรเป๊ะเราก็จัดให้ ระดับตรงนี้หาย ก็จะมีระดับให้นะครับ ไปดูตรงนี้ก่อน ไหนอ่ะ อ๋อ แม่นอยู่ปะล่ะ <laughs> งง ตาลายแล้ว เขาจะมีระดับทุกเสานะครับ คือเราต้องการระดับ เพราะเขาต้องการเน้นที่จะ เอาระดับให้เป๊ะครับ ดินก็ เนี่ย พูดถึงมันแต่งฝั่งนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้ถ้าแต่งก็จะ เดี๋ยวต้องไปกดให้เขาครับ อีกฝั่งหนึ่ง เดินนาฝั่งโน้นแหละ แต่กด ตก อย่าให้มันไหล นี่เราก็ หักเอา slope ก่อนนะครับ ก็เจ้าของนาต้องการแบบไหนก็จะโทรมาสั่งนะครับ ตอนแกมาดูก็ อีกอย่างนะครับ แต่พอทำไปเรื่อยๆก็แกก็เปลี่ยนแปลงครับไปเรื่อย แน่นอนไม่ได้ครับ เราก็ทำตามเจ้าของนาเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง ตัวนี้ผมจะไม่ได้รูดลงนะ ปัดขึ้นครับ เพราะมันเป็นดินปั้น ปั้นต้องปัดขึ้น ดินทราย ถ้าดินเหนียว ดิน เนิดๆเราปัดลงได้นะครับ ดินแห้งแล้วป๋าจัดเลย แดดร้อนแบบนี้ <laughs> โอ้ แต่ถ้าผมกดให้อย่างนี้ไม่ต้องขึ้นเหยียบหรอก มัน จะเป็นรอยเนาะ แต่เจ้าของเขาบอกว่า ขึ้นเหยียบให้ด้วยนะ เราก็จัดไปครับ แต่งเสร็จก่อน ค่อยเหยียบให้แก โน่นป่าก็ไล่ระดับ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาก็ต้องแกต้องการให้น้ำมันเอียงมาข้างหนึ่งนะครับ จะได้ เวลาฝนตกมันจะได้ระบายได้ง่ายนะครับ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ สายตาพอสมควรนะครับรถไถ 3 เมตรนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจก็นี่ เมื่อกี้เราเลย 1 2 3เห็นไหม พอดีเป๊ะ เพราะปุ้งกี่มันจะกว้างเมตร 10เมตร 10เรากะเผื่อไม่ต้องเผื่อเยอะครับเผื่อนิดเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นแนวทางในการทำงานนะครับ